สวัสดีครับไพศาลครับ
สวัสดีครับพี่เปียก
วันนี้เป็นการคุยไอเดียในการเทรดหุ้นปันผลเนาะ
ครับพี่เพราะว่าช่วงนี้เป็น season ของประกาศงบละนะครับแล้วก็พอดีตลาดก็ขยับลำบากนิดนึงก็เราก็แต่ว่าปันผลมีแน่นอนสำหรับตัวที่งบดีวันนี้ก็ลองนำเสนอ ไอเดียเรื่องการ ดักซื้อพวก XD ก่อน XD หุ้นปันผลประมาณนี้ฮะสำหรับหุ้นขนาดใหญ่ขนาดกลางพวกนี้ครับผม
ได้ครับได้ครับงั้นเชิญเลยครับมีไอเดียอะไรเชิญว่าเลยครับ
ครับ ได้ครับพี่เริ่มไปที่หัวข้อเป็น dividend pay นะครับลักษณะการเล่นปันผลนะฮะซื้อหุ้นก่อน XD นะครับซื้อหุ้นก่อน XD นะครับไปที่ สไลด์แรกครับพี่เปียกสไลด์แรกเนี่ยไอตัวอย่างที่นำมาจะเป็นกรณีของ ADVANC เรานำมาเป็นเคสของตัวอย่างในหุ้นชุด A ครับพี่เปียก
ครับ
Operation date เนี่ยจะถูกประกาศไว้ในแต่ละที่เป็นว่าไอตัวที่ผมนำมาจะอยู่ที่ Stock Focus ของ eFin เขาจะมี Operation date อย่างตัว ADVANC เนี่ยจะเห็นว่า เขามีการจ่ายปันผลปีละ2รอบนะครับ ก็จะครึ่งปีแล้วก็สิ้นปีนะครับเขาก็จะมี record ไว้ชัดเจนแล้วมีทั้ง payment date พวกนี้เขาก็จะบันทึกไว้นะครับแล้วก็มี ex date นะครับไอ้ตรงนี้สไลด์ตรงนี้สำคัญคือคำว่า ex date เราจะต้องนำไปใช้ ex date ในครั้งหน้านะครับเพราะนั้นเราต้องเข้าไปเช็คหุ้นก่อนว่าประวัติที่ผ่านมามี operation แล้วก็มีการจ่ายปันผลออกมาสม่ำเสมอไหมนะครับในตัวหุ้นที่เราสนใจนะครับพี่ หลังจากที่เราดู ข้อมูลที่เป็น XD date แล้วก็รอบดำเนินงานของเขาแล้วนะก็ลองดูกราฟหน่อยก็ได้นะฮะสำหรับกราฟ ก็อาจจะดูสัก2 operation หรือว่าย้อนไปสัก1ปีหรือปีครึ่งอย่างนี้ฮะอย่างสไลด์ข้างจะเห็นว่าผมมีการทำตัวเส้นแบ่งของ operation ไว้ นะครับแต่ละ operation ที่ถูก X date ก็คือมีการจ่ายปันผลก็คือ XD เมื่อไหร่ก็ราคาก็จะปังลงมาแล้วก็ cut off ทีหนึ่ง นะครับก็คือเพื่อให้เห็นตรงนี้ผมจะให้เห็นว่าล่าสุดอย่างเดทล่าสุด operation คือรอบดำเนินงานปัจจุบันจะอยู่ตรงนี้ของ ADVANC แล้วก็จะมีปันผลด้วยประมาณน่าจะวันจันทร์16วันจันทร์หน้าเนี่ยฮะก็จะมีปันผลล่าสุดเดี๋ยวเราจะนำพวกนี้ไปใช้แต่ว่าผมก็จะมีการคัด แต่ละรอบแต่ละรอบไว้ก็นี่ตัวอย่างก็คัดมาให้ดู4 operation เลยนะครับ แล้วก็ดูกราฟคร่าวๆเสร็จนะฮะก็อย่าลืมไปดูพวก ผลประกอบการที่เป็นกำไรด้วยนะครับก็สุดแท้แต่ว่าเราจะไปดูจากข้อมูลตรงไหนแล้วก็ไปดูว่า ผลประกอบการเนี่ยมีการสม่ำเสมอไหมนะมี drop อย่างมีนัยยะหรือว่าเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะไหมเพื่อเราจะได้มาประเมินกับกราฟอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับสไลด์ตรงนี้ครับไปสไลด์ถัดไปนะครับพี่เปียก
ได้ครับ
หลังจากที่เราเห็นภาพกว้างแล้วเนี่ยจะเห็นว่าอย่างก่อนหน้านี้คือ สไลด์ที่เห็นตรงนี้มันเป็น X date ล่าสุดก็ XD date คือ XD ครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ 19 เดือน 2 ต้นปีที่ผ่านมาครับพี่เปียก
ครับ
สไลด์ตรงนี้บอกอะไรบอกว่า ติ้งต่างว่าวันนี้นักทุนหรือใครก็ตามมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งยังไม่ได้ซื้อ ADVANC เลย เฮ้ยผมจะซื้อ ADVANC ผมอยากได้ปันผล ADVANC เพื่อที่จะปันผล XD หน้าเนี่ย ทีเนี้ยตรงนี้ครับว่า XD date ที่ผมจะต้องนำมาใช้คือว่า ราคากราฟที่ผมจะมอนิเตอร์ผมจะมอนิเตอร์ตั้งแต่วันแรกที่มีการ X date XD เพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะยังไงเราก็ไม่ได้ปันผลกับเขาอยู่แล้วเขาจ่ายกันเรียบร้อยแล้ว แต่วันนี้เรามีตังก้อนหนึ่งเราจะต้องมาหาจุดเข้าไปซื้อ ของหุ้นตัวนี้ เพื่อจะรับ XD ข้างหน้าในรอบปัจจุบันตรงนี้
อืม ครับ
ก็เลยต้อง cut off กราฟตรงนี้ออกมานะครับเพื่อให้เห็นแนวโน้ม เป็นแนวโน้มเฉพาะช่วงนี้ฮะพี่เปียก
อืม
เราจะได้ติดตาม แคบลงใกล้ชิดลงเพราะว่าจะไม่กว้างเกินไปเพราะว่าเราต้องการให้เป็นปัจจุบันที่สุด ครับผม เมื่อเราคัดตรงนี้ออกมาเสร็จตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้ครับก็จะมีการ split กราฟ ผมย่อให้เห็นว่าจะเห็นว่า กราฟทางด้านซ้ายก็คือเป็นกราฟ operation ล่าสุดคือรอบดำเนินงานล่าสุดนะของกราฟ ADVANC มีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงนะครับ คนที่เล่นกราฟหรือดูกราฟก็จะดูลักษณะฮะก็จะสังเกตว่ามันก็จะเริ่มมีการเป็น sideway up หรือเป็นขึ้นเล็กๆเป็นแนวโน้มของเขา นะครับส่วนทางด้านขวาเนี่ยผมจะ split กราฟแล้วก็ ทำเป็น log scale ทำเป็น log scale
เพื่ อ
log scale จากราคาฐานครับพี่เปียกราคา X date หมายว่าราคา X date รอบที่แล้วเนี่ย มันอยู่ที่170 บาทแปลว่าทุกคนมีตังเท่ากันไม่มีหุ้นเลยนะมาเริ่มพร้อมกันอยากจะหาจุดซื้อ XD ที่ดีที่สุดนะเพื่อรับ XD รอบหน้าเนี่ย ผมใช้ราคา 170 เป็นฐานแล้วก็ไอ้กราฟที่อยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยลองใช้เป็น log scale log scale
170เรามาจากไหนนะ
เป็นราคาปิดของวันที่ XD
โอเคโอเค
พอปิดสมุดปังปุ๊บรอบนั้นเขาจ่ายเราไม่ได้อะไรละคือเรามีตังรอบนี้เราจะเข้าละอย่างเงี้ยเราผมก็เลยนำตัวราคาเนี่ยมาเป็นราคาฐาน ส่วนกราฟที่เป็น log scale จะบอกเราว่า ราคาจากราคา 170 เนี่ยผมเชื่อว่ามันจะสะท้อนผลประกอบการละณปัจจุบัน หรือที่จะเกิดขึ้นข้างหน้า ถ้าดี มีแนวโน้มที่ราคาอาจจะ บวกขึ้นเพราะนั้นบวกจาก 170 ก็เราก็นับเป็น percentage ไปเลยครับ 1% 2% 3% 6% ข้างบน
อืม
แต่ถ้าแนวโน้มคาดการแย่ซึ่งเราไม่รู้นักทุนก็ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นหรือดีหรือแย่ มันอาจจะ discount ลงไปเป็นลบ2ลบ3ลบ4ลบ5ก็ได้ แต่ในเคสของ ADVANC ตรงนี้มัน มันน่าจะเป็นจุดต่ำสุดของเขาไปแล้วตั้งแต่ operation ที่แล้ว ถ้าเราดูกราฟต่อเนื่องเพียวๆนะครับ แล้วก็มีการ sideway ตัวของราคาขึ้น เพราะนั้น ไอโครงสร้างตรงเนี้ยไอตัวยิวตรงเนี้ยเราจะต้องมาหาจุดซื้อเพื่อที่จะหาจุดขายก่อนที่จะ XD ได้ด้วย กรณีตัวอย่างตรงนี้จะเห็นว่า ถ้าเราซื้อที่พรีเมียมบวกไป 1%เพราะนั้นเราอยากขาย 5%เนี่ยเราจะเทียบกราฟมันจะต้องขายแถวๆอย่าง 1%ก็อยู่ประมาณ 172 กรณีถ้าเราได้หุ้นแถวนี้ ถ้าเราอยากจะ สมมุติเราได้ของแล้วเราดูจากข้างล่างเห็นว่า operation แต่ละรอบเนี่ยมันจะมีปันผลแค่ 2% 1% 2% เราได้ 1%เรา ได้ถูกว่าเราจะไปขายที่เท่าไหร่มันถึงจะได้ 3-4%แต่ละรอบของ operation เพราะนั้นถ้าวางจากนี้เพราะนั้นเราจะต้องขายประมาณ 4-5% มันแปลว่าราคา 177 178 เนี่ยเราเสมือนว่าเราน่าจะได้ปันผลมาก่อนแล้วในระดับ 4-5% ถ้าเทียบตัวเป็นกำไรส่วนต่างราคาเข้ามาก่อน อย่างเงี้ยครับพี่เปียกในสไลด์ตรงนี้ก็จะเห็นตรงนี้ ครับเดี๋ยวสไลด์ถัดไปนะครับ ก็จะเห็นว่า
อ่า
ตรงนี้นะครับพี่เปียกจะง่ายขึ้น จะดูชัดขึ้นก็คือว่า เราทราบราคา ex date ก็คือหลังจาก ปันผลครั้งที่แล้วเสร็จราคามันปังลงมาก็อยู่ 170ใช่ครับ 170จากที่แล้ว
คือ 171 คือ171 170 อืม
ตัวสเกลที่เราผมทำเป็น log scale ตรงนี้แปลว่าจาก 170เนี่ยเราจะต้องหา gap ของ 3% 5% ที่เกิดขึ้นบนแนวโน้มนี้ให้ได้
อืม
มันเหมือนช่วงของราคา นะฮะทีนี้ถ้าเกิดแนวโน้มมันเป็นขาขึ้นน่ะโอกาสที่จะซื้อข้างล่างมันไม่มี มันก็ต้องเป็นพรีเมียมขึ้นไปจากแนวโน้ม เพราะนั้นก็จะเข้าเกณฑ์ของพวก ซื้อหุ้นในเชิงเทคนิคปกติก็ได้ในรอบแบบนี้ แต่ว่าการดูของเราจะดูแคบขึ้น อย่างล่าอย่างตัว แต่กรณีที่เกิดหุ้นมีการปรับตัวลงจุดกำหนดจุดซื้อก็คือลบ 5%หรือลบ 10%หรือกรอบข้างบนก็จะเป็นบวก 5% 10%อย่างเงี้ยฮะแล้วก็ทาบด้วยกราฟเข้าไป เพื่อไปหาจุดในการเข้าไปซื้อ
อืม
นะครับ
อ่า
ในกรณีนี้ก็คือ ADVANC เนี่ยหลังจากที่ XD ครั้งที่แล้วนะครับพี่เปียก
อืม
จริงๆเนี่ย เราก่อนหน้านั้นมันก็มีแนวโน้มที่อ่อนตัวมาเรื่อยๆ ถ้า ADVANC ลงมาที่ 5%เนี่ยเราจะซื้อครั้งแรก
อืม
อย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
เพราะว่า discount จาก 170 เราจะซื้อครั้งแรกเพราะว่ามันมี gap ตรงนี้เกิดขึ้น discount ไว้ให้ 5% หรือจะซื้อครั้งที่
อืมอืม
2 ที่ discount ลบ 10%ก็ได้
อืม
อย่างเงี้ย เมื่อเฉลี่ยกันแล้วเนี่ยสองไม้มันจะ discount ลงมาประมาณ 7.5%อย่างเงี้ยครับ
อืม
เมื่อ 7.5%เนี่ยเราตั้งเป้าที่จะ มันอาจจะเกิดขึ้นก่อนที่จะ XD ก็ได้ ระหว่างมันดำเนินการไป ถ้าเกิด เราต้องการขายก่อนเนี่ยเราจะเห็นเป้าหมายในการขายเราอาจจะกลับมาขายที่ประมาณที่ราคาเดิม 170 ก็ได้ เพราะนั้นเราได้มียิวในมืออยู่ประมาณ 4-5 5% อย่างน้อย
อืมอืม
อย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
เมื่อเกิดขึ้นก่อน XD อย่างเงี้ยฮะ
อ่า
อันนี้ก็คือเป็นการทำตัว upper band lower band เรียกว่า band บน band ล่างในการทาบตัวกราฟของราคา
อืมอืม อืมอืม
ครับพี่เปียก นะฮะ อันนี้เป็นเคสกรณีตัวอย่างoperation ล่า เทียบก่อนหน้าครับพี่เปียก
คำว่า cost นี่คือ 170ใช่ไหม
จะให้เห็นว่า
cost นี่คือ170ใช่ไหม
ใช่ อันนี้ผมไม่เห็นว่า ไอตัวที่เป็นเส้นแบ่งทางด้านตรงนี้ฮะกับขวาซ้ายกับขวาตรงนี้ไอเนี้ยคือรอบดำเนินงานปกติที่จะจ่าย XD ข้างหน้าเนี่ยครับพี่เปียก
อ่าอ่า
เพราะ XD 10วันที่ 19 เดือน2ในต้นปีที่ผ่านมา X ไปแล้ว แล้วราคาตุ้มลงมาตรงเนี้ยมันก็คือ 170 ของเมื่อตรงนี้แหละฮะ
อ่าอ่าอ่าแล้ว cost คืออะไร
ใช่ฮะ
cost อ่ะ
ทีนี้ cost เนี่ยมันเกิดจากการที่เรายกแต่ละรอบดำเนินการไปเล่นก็คือว่าผมย้อนไปดูว่าอย่างถ้าเกิดเอาเคสนี้มันมีตัวอย่างไหมถ้าเกิดเราไปเล่นลักษณะนี้ตั้งแต่ XD ครั้งที่ 8 วันที่8 19 เดือน 8 ปีที่แล้ว ผมก็เอาราคาฐานก็คือราคาที่เป็น XD เป็นราคาแรก แล้วก็ ทำ discount ลงมา เนื่องจากราคาเนี่ยมัน discount ลงมาทำ discount ลงมา
อ่า
5% 10% ทีเนี้ยราคามันลงมาปุ๊บให้ซื้อ 5%ไม้แรก
อ่า
อันนี้เราพูดถึงอดีตก่อนนะรอบก่อนหน้านั้น
อ่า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 
ที่เกิดขึ้นแล้วพี่เป็นตัวอย่าง เราซื้อที่ลบ 5%เพราะว่าแนวโน้มหุ้นมันขาลง มันก็คือ
อืม
discount ให้เรา 5% แล้วเราก็จะรออีกประมาณ
อ่า
discount 10% แต่บังเอิญอ่ะมันไม่ได้
อันนี้เราไม่ได้
อาจจะมีไม้เดียวอยู่ ทีนี้พอไม้เดียวอยู่เสร็จเนี่ยเราอาจจะใช้เทคนิคในการดูว่ามันไม่มีจุดต่ำสุดหรือจะขยับจากลบ10เป็นลบ8ลบ7หรือเพิ่มไม้เข้าไปถ้าเรามั่นใจว่าหุ้น ADVANC จะไม่มีจุดต่ำสุดในรอบ
อืมอืมอืม
ตรงนั้นแล้ว เราอาจจะขยับได้
อ่า
นะครับ
อ่า
หลังจากนั้นเนี่ย จุด กรณีนี้เนี่ยผมคือกรณีซื้อได้2ไม้ cost จะอยู่บริเวณนี้ครับพี่เปียกก็ประมาณลบ
อ๋อ
7.5
อ่าอ่าอ่า
ทีนี้ราคาเนี่ยมันเนื่องจากมันผ่านลงมาแล้วก็มาเจอ cost เสร็จเนี่ยมันดีดกลับขึ้นไปเนี่ย ตรงนี้จะเป็นจังหวะขายได้ก่อนที่ XD จะเกิดขึ้นก็ได้สำหรับคนที่ไม่ต้องการโฮหุ้นแล้ว
อืม อืมอืม
เพื่อชดเชย XD เพราะว่า
ตรง
XD มันจะ
นี้ได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
ถ้าดูจากตัว cost ถ้าเทียบจาก
อืม
cost ที่เป็นลบ 7.5 ครับพี่เปียก
อืม
เรารับสมมุติมัน weight ได้ 5% 10% จริง มัน cost มันเกิดขึ้นที่ลบ 7.5 ราคาหุ้นมันเบี่ยงกลับเนี่ยมันจะกลับไปที่ศูนย์มันมีอยู่ในมืออยู่แล้ว 7% หรือมันจะทดขึ้นไปอีก
อืม
2 ก็รวมๆ 10% ที่เกิดจากราคาเพียวๆเลย
อืมอืมอืม
กรณีนักลงทุนผมมองว่านักลงทุนก็สามารถ weight ได้ว่า XD ที่จะเกิดขึ้นน่ะมันเกิดขึ้นตั้งเดือนกุมภาปีหน้า เราอาจจะขายก่อนไหมด้วยบรรยากาศอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถตัดสินใจได้ว่าจะเอา
อืม
ตัวนี้เป็น ทดแทนตัว เงินปันผลจริงก็ได้ เหตุผลที่ทำเช่นนี้เพราะว่าเราต้อง ผมต้องการขายหุ้นให้ได้ก่อนที่จะ XD จริงๆแต่ในกรณีมันรับแล้วมันไม่มีจุดให้ขาย
อืม
5 3% 5%ระหว่างก่อนที่ XD เนี่ยก็ไม่เป็นไรผมก็ต้องทนสภาพเพื่อไปรับ XD อยู่ดี
อืมอืม
นะฮะก็คือไอตัวในเคสเป็นเคสของoperation ครั้งก่อนหน้าที่เกิดขึ้นจริง แต่พอมาถึงตรงนี้เสร็จตรงนี้ operation ตรงนี้เรา action price สดกรณีนี้ขายไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีเงินสดกลับมาอยู่ที่นักลงทุนเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าเขาไม่ต้องการความต่อเนื่องในการถือ
อ่า
ADVANC ต่อไป ก็เลยต้องมายก X date มารอดูการเกิดราคา XD ของต้นปี
อ่าว่าถือ
เมื่อเกิดตรงไหนเมื่อเกิดตรงไหนเสร็จกลับไปดูสไลด์ที่ผมทำไว้ก็คือมันเกิดที่170
อ่า
ก็ทำเหมือนเดิมก็คือถ้ามันไม่ลงแล้วมันจะต้องบวกขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะนั้นเราก็จะ ก็ข้างบนทดไว้บวก5บวก10ข้างล่างก็เป็น discount -5 -10เหมือนเดิม อย่างเงี้ยครับ
เอ้ตรงนี้เราจะซื้อตรงไหนอ่ะ
ครับ กรณีตรงนี้นะต้องใช้แนวอ่านแนวโน้มที่เกิดขึ้นจริงร่วมด้วย ลักษณะนี้ก็คือ เป้าหมายเราซื้อที่-5ครับพี่เปียก
อ่ารู้แล้วมันไม่ได้หุ้น
แต่และ มันไม่ได้หุ้น แต่ในกรณีที่มันเริ่มขึ้นมาตรงเนี้ย แล้วก็มีการทำ high แล้วค่ะเนี่ยจุดซื้อเราจะขยับขึ้นตามแนวโน้มขึ้นไป เพราะนั้นจุดซื้อเนี่ยมันจะอยู่ที่เส้น0%ที่เส้นศูนย์ลายตัวนี้ครับพี่เปียก
อ่าอ่าอ่า
เราจะต้องยกตามเพราะไม่งั้นเราจะไม่ได้หุ้นในรอบ operation นี้เลย
อืมอืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นจุดซื้อเราก็อาจจะต้องประเมิน หลาย ๆ ส่วนว่า ทั้งบรรยากาศตลาดก็ดีหรือตัวหุ้นเองก็ดีว่าเฮ้ยจุดซื้อมันควรที่เป็น170แล้วล่ะ เพราะหนึ่งโครงสร้างที่มันเกิดขึ้นเห็นแล้วผ่านมาแล้ว2เดือน3เดือนหลังจาก
อืม
XD ครั้งก่อนเนี่ยมันเป็นลักษณะที่ เป็นขาขึ้นหรือเป็น sideway up ขึ้นละเพราะนั้นไม้แรกเราควรที่จะทดแทนที่เราจะซื้อ-5เราบอกขอซื้อที่0% เหตุผลที่ต้องขยับมาซื้อที่0%เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดมันขาขึ้นจริงเนี่ยมันจะต้องไปที่5%ได้10%ได้
นะครับ
อันนี้ต้องส่งมันขึ้นไปเลย
ครับ
อย่างนี้ฮะกรณีที่ได้170อย่างเงี้ยล่าสุดมันขึ้นมาแตะที่5%ซึ่งถ้านักลงทุนพอใจ5%ตรงนี้ ไม่ต้องรอ XD วันจันทร์ก็ได้
อืม โอเค
อย่างเงี้ยภาพก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือจะต้องมีการ อัปเดตไอตัวกราฟร่วมด้วย แนวโน้มที่เกิดขึ้นจริงแต่ละช่วงของผลรอบดำเนินงานจริง ๆ ก็คือเป็นการ shortcut แต่ละช่วงจะช่วงมาทำงานครับพี่เปียก
อืมอืมอืม
สำหรับหุ้นขนาดใหญ่นะ
โอเค
อย่างเคสเนี่ยมันเกิดขึ้น มันจะมีเคสที่ไม่มีเด้งให้ขายก็มีครับเปียกเคสก่อนหน้านั้นจะเกิดขึ้นตอนที่เป็น panic ตอน ผมทำมา2เคสก็คือต่อย้อนไปสัก operation 3 operation ก่อนหน้าแล้ว
นะ ถ้ามันไม่ได้ให้ขายเราก็ถือรับปันผลไป
มันใช่ครับมันเหมือนบังคับอยู่แล้ว ยิ่งมันจะเกิดขึ้นกับแนวโน้มหุ้นที่เป็นขาลงอยู่แล้ว
อืม
เพียงแต่ว่าการที่ผม short ตรงนี้เพื่อหาต้นทุนที่มันเกิดขึ้นจริง แล้วก็หาจุดฟื้นระหว่างก่อนที่จะ XD แล้วเราจะได้เอาเงินออก 3% 5% ก็แล้วแต่อย่างเงี้ย
อืมอืม
จริงๆเราอยากต่อเนื่องแหละว่าแต่ต่อเนื่องเนื่องจากว่าเราต้องการเขาเรียกว่า split ต้นทุนเราไปด้วย คือไม่ต้องการให้มันต่อเนื่องในขาลงมาก เพราะว่าบางทีเรารับยิว 3%แต่ว่า ราคาตัวหุ้นมันลง 5% 10%อย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรานักลงทุนอาจจะเสียเวลาได้อย่างเงี้ยครับ
อืม โอเค
อันนี้เคสนี้จะเป็นเคสที่เกิดขึ้นของ ต้นปี 63 ครับพี่เปียก
อ่าอ่า
สมมุติว่าเราเจอราคาแรกของ XD ที่ 19 เดือน 2 ปี 63 เนี่ย
อ่าอ่า
เจอแล้วเราก็ทำเช่นเดิมครับ เรา discount จากราคาก่อนวันนั้นนะฮะเราทำเราไลน์ก็คือลงไป discount 5% 10%รอไว้เลย
อ่าซึ่งเราได้หุ้นทั้งคู่เลย
ได้ครับพี่เปียกเพราะว่ามันเจอวิกฤตหนักๆเลยรอบนั้น มันเป็น panic sell แล้ว
อืมอืม
ทีนี้ 5%เนี่ยก็คือลงคิดว่าลงปกติแล้วเราสู้ได้ แต่ว่าไอตอนไม้ 2 10%น่ะบางทีก็ถ้าความใช้ความสามารถดีๆหน่อยรับที่ต่ำกว่า 10%ได้เนี่ย ตัว cost เนี่ยแทนที่มันจะอยู่แถวๆลบ 7.5 เหมือนเดิม
อืม
มันจะต่ำลง
อ่า
มันจะต่ำลง แต่ในกรณีตัวอย่างที่ผมไม่เห็นว่าสมมติก็คือรับทั้ง 5 ทั้ง 10 ได้ แล้วก็มี panic ลงไปลึกด้วยเกือบ 25%เลยตอนที่ panic
อืม
แต่พอมัน shoot กลับขึ้นมาปุ๊บเนี่ย cost เราอยู่ที่ 7.5 เหมือนเดิมครับพี่เปียก
อ่าอ่าอ่า
จะเห็นว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมาผ่านขึ้นมาเนี่ยมันผ่านขึ้นมาที่ลบ 2.5 แปลว่าถ้า 7.5 ลบ 2.5 ในมือมันมี 5%
อ่า
มันเป็นซื้อตามหลักการเราเพราะว่าเป้าหมายของการเล่นแบบนี้คือเราต้องการเล่นบน
ก็ขายไป
X date X เขาเรียก XD date คือรับปันผล อย่างน้อย 3-5%เราควรที่เอา แต่เคสเนี่ยมันเป็นเคส panic ซึ่งไม่น่าจะเกิดขึ้นบ่อยกับหุ้นขนาดใหญ่ ในรอบดำเนินงานที่เป็นปกติครับ
ก็ถือว่าไม่ขาดทุน
ก็ถือว่าไม่ขาดทุน แต่ว่าถ้าขายไม่ทันปุ๊บเนี่ย เราก็จะต้องมาดูราคา อีกทีหนึ่ง
อืม
ที่เป็น X ก็ถือรับ X date ไป แต่ว่าเคสเนี่ยผมมองว่ามันมีโอกาส ที่จะขายได้
ที่จะขายได้
ในรอบดำเนินงานปกติของหุ้นใหญ่
อ่า อ่า
เพราะถ้าที่เราดูจะเป็นลักษณะนี้ เป็นการ discount cost แล้วก็แบ่งไม้ซื้อ แต่ว่า point สำคัญคือว่าผมจะกำหนดราคาที่เป็นฐานเนี่ยคือราคาวันหลังที่ขึ้น XD
อืมอืม
ของแต่ละรอบมาทำงาน
อืม อืมอืม
อย่างนี้ฮะ
โอเค สรุป
ครับก็สรุปแนวทางครับก็คือ ขั้นตอนแรกก็คือตรวจสอบรอบดำเนินงาน แล้วก็ดูว่า XD จ่ายเมื่อไหร่เนี่ยอาจจะมีเรื่อง จ่ายเท่าไหร่อะไรด้วยนะวันที่ขึ้น XD วันที่จ่ายก็ไปดูประวัติก่อน หลังจากนั้นก็เมื่อ ได้ตัวหุ้นมาก็มาตั้งค่ากราฟนะครับ โดยเริ่มเซตค่ากราฟจากวันที่ขึ้น XD date นี่แหละฮะเอาราคานั้นมาเป็นราคาเริ่มต้น
อืม
เพราะปกติการดูกราฟของนักลงทุนทั่วไปที่เป็นสายเทคนิคเขาจะดูเป็น continue ต่อเนื่องไป
อืมอืมอืม
ไปหาจุด high จุด low ของแต่ละรูป แต่ตอนนี้เรา shortcut ออกมาดูว่า ถ้าหุ้นมันจะสะท้อนผลประกอบการเนี่ย หลังจากที่ XD แล้วเนี่ย มันก็ควรจะสะท้อน มันก็มี3 pattern เหมือนเดิมครับพี่เปียกก็คือ ถ้ามันงบ รอบหน้าจะดี ผมว่าเชื่อว่าหุ้นที่มันจะเกิดขึ้นมันก็ต้องเป็น uptrend เล็ก ๆ อยู่ในกรอบนี้แหละ แต่ถ้าเกิดหุ้นมันไม่มี growth หรือว่า ทรงๆ มันก็น่าจะเป็นเล่น sideway เราเห็น เราก็หรือถ้าเกิดงบไม่ดีเนี่ย มันก็จะเกิดการลงต่อจาก XD date ที่มันเกิดขึ้นจริง มันก็จะเป็นขาลงให้เราเห็น
อืม
อย่างเงี้ยฮะ
โอเค
ครับจุดซื้อก็จะกำหนดอย่างที่บอกก็คือ มันมาจากตรงนี้สองโซนคือโซนบนโซนล่างจากราคาฐานก็คือ XD date ตรงนี้แหละครับ
อืม
ถ้าหุ้นเชื่อว่าผลประกอบการจะดี เราก็ต้องทดบวก 5% 10%ขึ้นไปเพื่อเห็นกรอบที่เราจะเข้าไป action กับมัน หรือถ้าเกิดเราหุ้นมันเกิดลงต่อ เราก็ไปหาจุดซื้อที่เป็น discount ลงไป 5% 10%อย่างเงี้ยเผื่อกรณีหุ้นขาลง
ครับ
ครับพี่ เมื่อซื้อหุ้นได้ก็ขายได้เลยตามจุดที่เราพอใจครับ หรืออย่างน้อย 5%เป้าหมายเล่นแบบนี้ผมอยากได้ 3-5% ของแต่ละรอบดำเนินงาน
อืม
อย่างเงี้ยครับผม
อืมอืม
แล้วก็ไม่อาจจะไม่ต้องรอ XD ก็ได้ แล้วก็ดึงสภาพคล่องกลับมาอยู่ในหน้าตักของนักลงทุนเหมือนเดิม
อืมอืม
นะแล้วก็เข้าไปดูมันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มัน XD date เรียบร้อยแล้ว อย่างเงี้ยเพื่อเป็นการ เขาเรียกว่าลดความอึดอัดลงไป
อืม
ครับมีจุดขายให้ด้วยนะครับก็
ครับ
ตรงนี้ก็แนะนำว่าจะเป็นหุ้นใหญ่หรือว่าหุ้น B ที่ผลประกอบการดีๆ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ครับ ก็ลองไปปรับใช้ดูครับพี่เปียก
อืม โอเคโอเคจะติดต่อไพศาลได้ไงครับ
ครับพี่ ก็ เปิดบัญชีออนไลน์นะครับ ก็เดี๋ยวนี้เรามีเปิดบัญชีออนไลน์นะฮะก็ติดต่อเข้ามาที่ 0982611455 นะฮะหรือ add ID Line ที่ 123 OKNA นะครับสำหรับลูกค้าที่เปิดพอร์ตแล้วนะผม มีบริการสอน กราฟเทคนิคพื้นฐานผ่านซูมให้ แต่ว่าก็ต้องมีการนัดเป็นเคสไป ก็สำหรับลูกค้าที่อยากเรียนรู้เรื่องเทคนิคพื้นฐานสำหรับลูกค้าที่เปิดบัญชีแล้วนะครับ ขอสงวนตรงนี้ไว้ก่อนนะครับพี่เปียก
ครับ โอเคโอเคขอบคุณมากครับไพศาลครับ